ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพล่า1689 Channel วันนี้หนูมาหมูอ้วนมานอนเล่นหน้าบ้านนะคะ แบบสบายใจเลยค่ะ
หมูอ้วนนอนสบายสบายนอนตากลม สบายสบายอากาศแดดร้อนร้อนแต่เราอยู่ในบ้านเราก็เย็นสบายดีลมโกกกลมเย็นสบายหมูน้อยของแม่ เอ้ยเอ้ยแม่หนูจะนอน แม่อย่ามากวนหนูได้ไหมอะแม่ หนูจะนอนนะแม่แม่อยากกวนหมูได้ไหมอะแม่ หมูจะนอนนะแม่นะ หมูจะนอนนะแม่นะแม่อยากกวนหมูได้ไหมอะแม่ หมูจะนอนนะ อาจารย์หญิงยิงกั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 งอย่ามาเยี่ยมยิงยิงก็แม่ยังไม่ยิงก็ ไม่ น่ารักเลย ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ นอนสบายใจเลย